เริ่มต้นที่จังหวัดนครนายกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกคนร้ายเนี่ยก่อเหตุเนี่ยวิ่งราวทรัพย์นะฮะถีบรถจักรยานยนต์จนกระทั่งเสียหลักล้มแล้วก็กระชากเอาเงินของเธอไปเนี่ยสี่หมื่น ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยสงสัยเพราะไม่มีบาดแผลนะฮะไปหาหมอหมอบอกไม่มีแผล แล้วก็ไปตรวจสอบดูกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นว่ามีใครเนี่ยขี่รถตามประกบเธอสุดท้ายเนี่ย ร่ำให้รับสารภาพว่ากุเรื่องขึ้นมาเพราะว่าไม่มีเงินจะไปใช้หนี้เขาครับก็เลยกุเรื่องว่าตัวเองนั้นโดนชิงทรัพย์ โดยเหตุการณ์นี้ตำรวจเนี่ยทีแรกได้รับแจ้งก่อนนะครับบอกว่าเนี่ยเกิดเหตุชิงทรัพย์อยู่ที่ถนนสายดงละครบ้านสร้างหน้าร้านอาหารครัวลมโชยอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ ทางผู้เสียหายเนี่ยชื่อว่านางสาวชนิตาเย็นใจอายุสามสิบปีนะครับพลเมืองดีมาช่วยเหลือ โดยที่เกิดเหตุเนี่ย มีรถจักรยานยนต์ของคุณชนิตาเนี่ยจอดอยู่ข้างทางเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยเธอขี่รถมา แล้วจู่ๆมีคนร้ายเนี่ยขี่รถมาประกบ แล้วก็มีการถีบรถของเธอจนกระทั่งเธอเสียหลักล้ม ต่อมาคนร้ายเนี่ย ก็เอาเงินประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท ที่อยู่ในกระเป๋าของเธอไป แล้วก็หนีไปเลยนะครับเธอบอกว่าเป็นเงินที่เพิ่งได้ค่าแชร์มา ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับ ก็ถามว่าเอาเจ็บตรงไหนเธอก็บอกว่าเจ็บที่ขาขวา ก็มีการปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลนครนายกเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ก็ขี่มาปกติเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเหมือนกับมีอะไรกระเป๋ามันจะอยู่ข้างหน้า
อืม
ทางขวา
ครับ
ค่ะแล้วเหมือนกับมันดึงรถทีนี้รถก็ล้มแล้วเขาก็ได้กระเป๋าไป แล้วก็ว่า พอไอ้นี่พอได้สติมาก็ ไอ้เนี่ยค่ะกระเป๋าก็อยู่เลยจากมอเตอร์ไซค์ไปหน่อยนึงอะค่ะ
ก็คือเขาอะไร
แต่ แต่คนมาช่วยก็คือไม่มีตังค์แล้วค่ะเพราะว่ามีตังค์มา
ไอ้ในทรัพย์สินมันเข้าอะไรไปได้บ้างไหมพี่
เพราะว่าตังตังได้ค่าไอ้นี่มาค่ะค่าแชร์ได้
ได้ไปเยอะไหมพี่
สี่หมื่นกว่า
ตังหายไปสี่หมื่นกว่าบาทแต่เราจำลักษณะคนร้ายอะไรไม่ได้เลย
จำไม่ได้ค่ะเพราะว่าไฟท้ายก็ไม่มีทะเบียนก็ไม่เห็นนะคะไม่เห็นอะไรเลย
เขาขับรถอะไรมาพี่
มอเตอร์ไซค์ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ประกบข้างเราเลยใช่ไหมแล้วบาดเจ็บตรงไหนบ้างพี่
ค่ะ เนี่ยค่ะเขานะคะ
ปวดขาอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ปวดขา
นี่นะครับทีแรกก็บอกว่าอ่ะโดนคนร้ายเนี่ยตามประกบชิงทรัพย์นะฮะเจ็บที่ขา ปรากฏอย่างนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยทราบเรื่องก็ให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยไปดูเลยดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่เกิดเหตุนะครับตั้งแต่ที่ทำงานของคุณชนิตาเนี่ยจนมาถึงจุดเกิดเหตุนะฮะไม่มีใครเนี่ยขี่รถไล่ตามเธอเลยนะครับอย่างที่เธอเล่าให้กับทางเจ้าหน้าที่เขาฟังเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับ อีกทั้งทางแพทย์โรงพยาบาลนครนายกบอกว่าไม่เจอบาดแผลตามร่างกายของเธอ ต่อมาทางตำรวจก็เลยนำตัวมาสอบปากคำจนสุดท้ายยอมรับบอกว่ากุเรื่อง เนื่องจากว่าเป็นหนี้การพนันแล้วก็ต้องเอาเงินไปจ่ายหนี้เนี่ยภายในวันนี้นะฮะสิบห้าตุลาคมนี้ไม่มีเงินคุณผู้ชมครับก็เลยกุเรื่อง ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยดำเนินคดีข้อหาแจ้งความเท็จนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป เออนี่นะครับ เพราะว่าเป็นหนี้พนันนี่เองก็เลยต้องกุเรื่องหาเรื่องไม่ไปใช้หนี้นะฮะ